FC ส่งกำลังใจให้เอ มหาหิงค์ เปิดอาการเอ มหาหิงค์ รถพุ่งชนต้นไม้เจ็บหนักสุด เรียกได้ว่าเป็นกระแสข่าวที่กำลังมาแรงในตอนนี้เลยก็ว่าได้ มีชาวเน็ตจำนวนมากให้ความสนใจและแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย เป็นเรื่องราวของนักร้องหนุ่มคนดังเอ มหาหิงค์ ที่ล่าสุดประสบอุบัติเหตุ เมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2566 ร้อยตำรวจเอกพีรพันธ์ อัครเดชโชติการ รองสารวัตรสอบสวน อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ รับแจ้งมีเหตุรถพุ่งชนต้นไม้ข้างทางบนถนนสาย 24 โชคชัย เดชอุดม เขตตำบลถนนหัก อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ จึงประสานหน่วยกู้ภัยสยามรวมใจเข้าตรวจสอบ ในที่เกิดเหตุพบรถตู้โตโยต้าสีดำ ทะเบียน 1 นหนู ขไข่ 558 กรุงเทพ ชนต้นไม้ข้างทาง ทราบต่อมาว่าเป็นรถตู้ของมหาหิงค์ วงดนตรีชื่อดัง ภายในรถพบนักร้องนักดนตรีมาด้วยกัน 3 คน ในจำนวนนี้มีเอ มหาหิงค์ นักร้องน่าจะอยู่ในนั้นด้วย หน่วยกู้ภัยได้เร่งนำผู้บาดเจ็บทั้ง 3 คนส่งโรงพยาบาลนางรองเป็นการเร่งด่วน โดยเฉพาะนายสว่าน บานโพ หรือเอ อายุ 32 ปี นักร้องได้รับบาดเจ็บสาหัส จากการสอบสวนนายศิวกร เพชรศรี อายุ 27 ปี มือกลองประจำวง และเป็นคนขับรถเล่าว่าเมื่อคืนที่ผ่านมา เล่นที่จังหวัดราชบุรีเวลาตี 4 ได้เริ่มออกเดินทางจากราชบุรีจะไปเล่นต่อที่จังหวัดศรีสะเกษ โดยสมาชิกของวงจะแบ่งกันนั่งรถตู้เดินทาง 3 คัน โดยคันนี้มีพี่เอนักร้องนำ ตนเป็นคนขับ มีอาจารย์เต๋าอภิชาติ ท้วมเจริญ นั่งหน้าคู่กับตน โดยพี่เอจะนั่งอยู่ด้านหลังคนเดียว ส่วนเพื่อนอีกสองคนขับรถตามกันมา วางแผนกันว่าเราจะแวะที่บ้านเกิดของตนที่อำเภอนางรองเพื่อพักผ่อนแล้วจะเดินทางต่อ แต่มาประสบอุบัติเหตุเสียก่อน